ขบวนด่วนพิเศษที่ 44 นะครับ เข้าโค้งบ้านโป่งมาแล้วนะครับ สำหรับขบวนด่วนพิเศษที่ 44 นะครับ เป็นรถนั่งปรับอากาศนะครับ ทั้งขบวนเลยนะครับ ต้นทางสุราษฎร์ธานีไปทางกรุงเทพนะครับ สำหรับขบวนนี้นะครับ ขนาด 350 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์แบบคัมมิน NTA 855R1 แบบอิสระ วันนี้มาทั้งหมด 3 เครื่องยนต์นะครับ มาทั้งหมด 3 คัน กำลังจะผ่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ สะพานลอยด้านหน้าเห็นไกลๆนะครับ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ